ก๋วยจั๊บญวณครับพี่น้อง นะครับ ก๋วยจั๊บญวณ นี่ ใส่ไก่กับหมูยอครับ นี่เนื้อไก่ โครงไก่พี่น้อง กับหมูยอ ใส่คนอร์ไปแล้วครับ ใส่คนอร์สองก้อน บ่ทันได้ปรุงพี่น้อง เดี๋ยวให้น้ำเดือดๆ ค่อยเอาไก่ลง โอ้ นี่ครับ เพิ่มความหอมให้น้ำซุปพี่น้อง เดือดได้ที่แล้ว ใส่ลงไป ไก่ ไก่กับหมูยอ กระเทียมเจียม กระเทียมเจียมพี่น้อง ครับ กระเทียมเจียมเอาลงหม้อมาจักหน่อยครับ แล้วก็เอาไว้ใส่ถ้วยต่างหากอีก มันจะได้หอมๆ พี่น้อง ครับ เดือดเต็มที่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะปรุงแล้วพี่น้อง ลงพี่น้อง ลืมข้าว เอาเส้นลงครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเส้นลง เอา มือหนึ่งถือโทรศัพท์ ว่าสิปรุงเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย เส้นบ่ทันลงอยู่ ต้มเส้นก่อนบัดนี้ โอเค ปรุงได้เลยครับ ชูรส รสดี ปลาครับ เพิ่มความหอม นี่แหละพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าเส้นมันสิใสครับ อันนี้เส้นมันยังเป็นเส้นข้าวเปียกอยู่พี่น้อง ต้มไปจนกว่าเส้นมันสิใสครับ ถ้าเส้นใสแสดงว่าสุก เอาผักลงกินได้เลยพี่น้อง ดูดิ ได้ยัง โอ้ ใกล้แล้ว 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 อีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่ง เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เส้นเริ่มสุกแล้ว เส้นสุกก็ใส่ได้เลยครับ อีกหน่อยหนึ่งครับ รออีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน โอ้ย นัวหอม หอม หอมน้ำซุปพี่น้อง นัวหอมเลย โอ้ย รอสุกแบบบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ รอสุกแล้วกินได้เลยพี่น้อง แซ่บแล้ว สุดยอด หอม ต้นตำรับครับ อุบลมุกดาหาร สุดยอด พริกป่นพี่น้อง ผัก
เส้นบ่แซ่บเว้ย
กระเทียมเจียวเนาะ โอ้ หน้าตาน่ากินเด้อเนี่ย ลุยครับพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด